เอาไปเลยนะคะลูกค้าขาข้าวสารหนึ่งร้อยลูกหนึ่งร้อยถุงนะคะลูกค้าขา สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องรถเมย์นะคะคุณลูกค้าค่ะที่โชว์รูมรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตั้งอยู่แยกเอ็กซเรย์ใกล้โลตัสท่าทองนะคะ ใครมาไม่ถูกนะคะทัก inbox หาแอดมินได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อากาศหนาวหนาวน้องรถเมย์นะคะ มีรถหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าอยู่กับน้องรถเมย์นะคะ จะต้องอยู่กับรถสวยๆแล้วเช่นเคยนะคะ ลูกค้าค่ะวันนี้เลยค่ะ น้องคันนี้เลย Isuzu D-Max สองจุดห้า Highlander Space Cab Z ปี สองพันสิบสอง นะคะลูกค้าค่ะ น้องจะได้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะคะ ลูกค้าค่ะรายละเอียดรถจะเป็นยังไงนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวตามน้องรถเมย์นะคะ ไปชมรีวิวกันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ที่น้องได้มานะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ดี ดี ไอ Turbo Intercooler นะคะลูกค้าค่ะสี่สูบหนึ่งร้อยสิบหกแรงม้านะคะลูกค้าค่ะบอกเลยว่าสภาพภายในห้องเครื่องนะคะคุณลูกค้าค่ะดีเยี่ยมและไม่มีเยิ้มอย่างแน่นอนนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปนะคะคุณลูกค้าค่ะมั่นใจได้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักอย่างแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะน้องมาพร้อม ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะลูกค้าค่ะเห็นได้เลยว่า marker ต่างๆจากโรงงานนะคะลูกค้าค่ะแต้มสีต่างๆ marker นะคะลูกค้าค่ะยังอยู่ครบอยู่เลยนะ ตัวนี้นะคะลูกค้าขาสังเกตง่ายเลยนะรถคันนี้นะคะ ไม่ได้น้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าขาสังเกตได้เลยว่าด้านล่างห้องเครื่องนะคะลูกค้าขาไม่มีสนิมอย่างแน่นอนค่ะรถที่น้ำท่วมมานะคะ จะมีสนิมให้คุณลูกค้าเห็นอย่างชัดเจนเลย แต่รถที่ไมค์กู๊ดคาร์นะคะลูกค้าขาไม่มีเลยค่ะนี่เลยนะ แผ่นเพจนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าเป็นแผ่นเพจคู่ตัวนะคะลูกค้าขา ไม่สามารถดัดแปลงหรือแก้ไขได้นะคะ เป็นสัญลักษณ์เฉพาะคู่ตัวเลย คันนี้นะลูกค้าค่ะน้องเมย์บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะคะลูกค้าขาอัตราประหยัดน้ำมันนะคะลูกค้าขาอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ลิตรต่อกิโลนะลูกค้าขาคันนี้นะคะ โคมไฟนะคะลูกค้าขาเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะลูกค้าขามาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะคะลูกค้าขากันชนหน้าได้มาเรียบร้อยแล้วและกระจังหน้าเป็นสองชั้นแบบโครเมียมนะคะลูกค้าขาเห็นสัญลักษณ์ Isuzu นะคะ ชัดเจนเลยคันนี้บอกเลยว่าปี สองพันสิบสอง นะคะลูกค้าขาแต่นะคะสภาพใหม่กริบเลยนะคะลูกค้าขาไปเลยด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะลูกค้าด้านข้างตัวรถได้อะไรมาบ้างเอ่ยด้านข้างตัวรถนะคะลูกค้าขาได้เสาอากาศแบบธรรมดานะคะ มาแล้วหนึ่งจุดนะคะลูกค้าขามาพร้อมอ่ามือจับเปิดประตูโครเมียมนะคะลูกค้าขานี่เลยตัว Highlander นะคะลูกค้าขา Space Cab นะคะคันนี้เปิด cab ได้อย่างแน่นอนค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถน้องมาพร้อมไฟเลี้ยวทั้งซ้ายและด้านขวาเลยนะคะลูกค้าขามาในส่วนของยางนะคะ ลูกค้าขายางได้เป็นยางสเปคอะไรเอ่ยยางที่สองสี่ห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะลูกค้าขายาง ยางเส้นนี้นะคะ ขอบ สิบหก นั่นเองค่ะลูกค้าขาแม็กสีเทานะคะ ลูกค้าขา อ่าเดี๋ยวเรามาดูซุ้มล้อนะคะลูกค้าค่ะซุ้มล้อนะคะ ได้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าค่ะสภาพซุ้มล้อนะคะใหม่เอี่ยมมากๆเลย ด้านข้างตัวรถนะคะลูกค้าค่ะ มาเลยมาเลยสีดำดุดันไม่เกรงใจใครนะคะลูกค้าค่ะไม่ใช่แล้วคันนี้ Isuzu D-Max แม่นะคะลูกค้าค่ะด้านหลังนะคะลูกค้าค่ะมาพร้อมมือจับเปิดประตูโครเมียมและได้กันชนหลังมานะคะลูกค้าค่ะบันไดด้านหลังก็ให้มาเรียบร้อยแล้วนี่เลยอย่างที่น้องรถเมย์แจ้งนะคะลูกค้าค่ะตัว Z นะคะ ดี ดี ไอ นะคะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ Isuzu D-Max Space Cab เลยนะคะลูกค้าค่ะไฟท้ายนะคะลูกค้าค่ะรับกับตัวรถมากๆเลยค่ะเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะเปิดหลังกระบะให้ดูนะ โอ้โห ดุดันจริงๆนะคะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะแม็กไลเนอร์นะคะ คุณลูกค้าดูสภาพแม็กไลเนอร์ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะอันนี้ไม่ได้ลงน้ำยานะคะลูกค้าค่ะไม่ได้ลงน้ำยาเลยนะคะลูกค้าค่ะบอกเลยว่าแม็กไลเนอร์นะคะใหม่มากๆเลยนะคะลูกค้าค่ะ โอเคด้านหลังนะคะลูกค้าขาใครกำลังมองหารถกระบะสักหนึ่งคันไว้ใช้งานนะคะลูกค้าขาขนปุ๋ยขนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะลูกค้าขาหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวจะขนโปรโมชั่นของเราที่เราจะแจ้งท้ายคลิปนะคะลูกค้าขาขนได้เลยอย่างแน่นอนบอกเลยว่าใครหารถกระบะไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะลูกค้าขาคันนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะโอเค รอบคันแล้วนะคะลูกค้าขาเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะจะพาไปดูฟังก์ชันแล้วก็ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะว่าน้อง Isuzu D-Max คันนี้นะคะให้อะไรกับคุณลูกค้าไปบ้างนะคะลูกค้าขา ค่ะคุณลูกค้าค่ะและตอนนี้นะคะน้องรถเมย์นะคะอยู่ภายในห้องผู้โดยสารของ น้อง Isuzu D-Max Highlander เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะคะกุญแจนะคะเป็นกุญแจรีโมทเสียบสตาร์ทนะคะคุณลูกค้าค่ะมาเลยเดี๋ยวเราเริ่มสตาร์ทกันก่อนเลยนะคะ โอ้โหคุณลูกค้าเครื่องนิ่มมากเลยนะคะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมากๆเลยนะคะลูกค้าค่ะสำหรับน้องคันนี้นะคะน้องรถเมย์นะคะขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนนะคะลูกค้าค่ะทดสอบแอร์ก่อนเลยโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะคะตอนนี้มาดูหน้าคอนโซลด้านหน้าตัวรถกันบ้างนะคะลูกค้าค่ะสำหรับพวงมาลัยของน้อง Isuzu Highlander คันนี้นะคะลูกค้าค่ะเป็นพวงมาลัย power ธรรมดานะคะพวงมาลัยสามก้านนะคะลูกค้าค่ะหน้าจอแสดงการขับขี่นะคะ เอ็ม ไอ ดี นะคะลูกค้าค่ะบอกรายละเอียดและข้อมูลต่างๆผ่านตัวหน้าจอแสดงการขับขี่เลยค่ะคันนี้นะคะลูกค้าค่ะคอนโซลกลางนะคะลูกค้า ได้เป็นแอร์มือหมุนนะคะลูกค้าค่ะและมีหน้าจอรองรับ การเชื่อมต่อต่างๆนะคะลูกค้าค่ะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุต่างๆนะคะหน้านาฬิกานะคะเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าค่ะตรงนี้ก็มีช่องเสียบอ่า ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะคะลูกค้าค่ะลูกค้าก็ตัวนี้นะคะบลูทูธนะคะใช้งานได้แล้วใส่ดิสได้นะคะลูกค้าค่ะเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะนี่เลยทดสอบเสียงให้แล้วนะคะลูกค้าค่ะ เอฟ เอ็ม นะคะใช้งานได้เลยคุณลูกค้า สามารถใช้งานได้เลยนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวเสียบบุหรี่นะคะคุณลูกค้าค่ะตัวจุดบุหรี่เนาะ มีช่องไฟ power outlet ให้คุณลูกค้านะคะ ครบครันเลยนะคะ ลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ เป็นเบรกมือธรรมดานะคะ เกียร์นะคะ ลูกค้าค่ะเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ ลูกค้าค่ะอัตราทดเกียร์ต่างๆนะคะ ดีเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max Highlander ตัวนี้นะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยช่องเก็บของนะคะ เออ Isuzu นะคะคุณลูกค้าค่ะช่องเก็บของเนี่ยเขาจะชอบทำมาแบบ สอง ชั้น สอง แยกอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อให้คุณลูกค้านะคะ เก็บของได้อย่างจุใจเลยนี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะช่องเสียบไฟ power outlet อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ไฟ เป็นทั้งเสียบได้ทั้งไฟรถแล้วก็ไฟบ้านยี่ร้อยยี่สิบโวลต์เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเออเขาให้มาเนาะครบครันจริง ๆ เลย ช่องเก็บของก็ให้มาแบบจุกๆเลยนะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็ให้มาครบครันเลยนะคะ ลูกค้าค่ะกระจกก็เป็นกระจกปรับมือธรรมดานะคะ นี่เลยมาเลยที่บังแดดนะคะ ลูกค้าค่ะที่บังแดดนะคะ ได้กระจกทางหน้าฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะคะอ่าฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นที่บังแดดธรรมดายังไม่ได้มีกระจกต่างหน้ามาให้นะคะ ไฟด้านบนหลังคาเพดานนะคะ ลูกค้าค่ะติดทั้งสองดวงไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะคะ มีช่องใส่แว่นตาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ มาเดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ ลูกค้าค่ะน้องมีแจ้งไปแล้วว่าคันนี้นะคะ เปิดแคปได้นะคะ ลูกค้าค่ะเบาะที่ได้มานะคะ เบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าค่ะตัดกับด้ายแดงนะคะ ลูกค้าด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าใครรังเลตัดสินใจอยู่ระหว่างแคปกับสี่ประตูนะคะ ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าแคปคันนี้นะคะ ตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็การนั่งอย่างแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าไม่ได้แคบหรือว่าด้อยกว่า สี่ ประตูเลยนะคะ ลูกค้าค่ะแถมภาษีที่เสียต่อปีนะคะ ยังประหยัดกว่า สี่ ประตูอย่างแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะคุณลูกค้าค่ะคือโรงสบายนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ ลูกค้าค่ะไฟบนหลังคาเพดานตอนที่สองนะคะ ติดใช้งานนะคะได้เลยนะ หลังคาด้านบนนะคะ ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าสภาพนะคะให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย อะไรเอ่ยรถยนต์มือสองแต่เทียบรถยนต์มือหนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะต้องมาที่ไมค์กู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะโอเคค่ะคุณลูกค้าค่ะภายในภายนอกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ จะขออนุญาต เปิดโครงสร้างตัวรถให้คุณลูกค้าดูกันสักนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะโครงสร้างตัวรถนะคะลืมเปิดไม่ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าลืมเปิดเนี่ยลูกค้าที่ดูออนไลน์อยู่เดี๋ยวจะติน้องรถเมย์ได้ว่าเอ็มไม่ให้ดูโครงสร้างเลยหมกเม็ดหรือเปล่า เดี๋ยวเราแกะให้ดูเลยนะคะ ลูกค้าค่ะหนึบแน่นมากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ไม่ได้แกะไม่ได้เปิดเลย คุณลูกค้าดูโครงสร้างของตัวรถได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะเม็ดอาร์คนะคะ รูกลมคมกริบเรียงตรงเป็นแถวสวยงามนะคะซิลิโคนนะคะ ลูกค้าค่ะ จิ้มต้องเป็นรอยนะคะ ลูกค้าค่ะอันนี้เลยบอกเลยว่าโครงสร้างนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำให้คุณลูกค้ากังวลใจอย่างแน่นอนค่ะคุณลูกค้าโอเค รอบคันทั้งภายในและภายนอกเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นและราคาที่ด้านหน้าตัวรถกันดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดห้ามพลาด สำหรับน้อง Isuzu D-Max สองจุดห้า Z Highlander Space Cab คันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้าค่ะได้รถใหม่ไม่น้อยนะคะ ลูกค้าค่ะและที่สำคัญนะคะ ลูกค้าค่ะเราขายอยู่ที่ราคา สี่ และไฮไลท์พิเศษของเราวันนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะวันนี้น้องรถเมย์ไม่ได้มากับโปรโมชั่นใจดีขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะลูกค้าค่ะแต่ที่คุณลูกค้าจะได้โปรวันนี้นะคะลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะด้านหลังของน้องรถเมย์เลยนะคะใครที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะลูกค้าค่ะน้องรถเมย์ขอสองแชร์ลงกลุ่มสองแชร์หน้าเฟซนะคะ เอาไปเลยนะคะลูกค้าค่ะข้าวสารหนึ่งร้อยลูกหนึ่งร้อยถุงนะคะลูกค้าค่ะและแบรนด์สกอตนะคะลูกค้าค่ะอีกห้าเซตนะคะลูกค้าค่ะมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณลูกค้าเลยนะคะกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะลูกค้าค่ะใครที่ออกรถวันนี้นะคะลูกค้าค่ะจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ข้าวสารหนึ่งร้อยลูกพร้อมแบรนด์สกอตอีกห้าเซตนะคะลูกค้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องรถเมย์นะคะลูกค้าค่ะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะลูกค้าค่ะและดูออนไลน์อยู่ตอนนี้นะคะลูกค้าค่ะจองมาเลยที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะยังไม่พอนะคะลูกค้าค่ะน้องรถเมย์มีสิทธิพิเศษให้คุณลูกค้าอีกมากมายเลยนะคะลูกค้าค่ะหนึ่งนะคะฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า ห้าพัน บาทสองนะคะฟรีภาษีพรบหากน้อยกว่า เก้าสิบ วันนะคะทางเรามีบริการต่อให้ฟรีค่ะสามนะคะฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันเลยก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าค่ะสี่นะคะดูแลรับประกันหลังการขายนะคะนานสูงสุดหกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรค่ะและฟรีที่ห้านะคะลูกค้าค่ะน้องรถเมย์นะคะแถมแบตเตอรี่ให้ใหม่ไปเลยอีกหนึ่งลูกนะคะทำไมน้องรถเมย์นะคะชอบแถมแบตเตอรี่ให้ใหม่นะลูกค้าค่ะเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยจำเป็นแล้วก็สำคัญมากเลยนะคะสำหรับรถยนต์นะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดแบตไม่ดีแบต แบตเสื่อมนะลูกค้าค่ะจะทำให้รถของเรานะคะไม่สามารถไปต่อได้เลยนะคะลูกค้าค่ะโอเคนะคะวันนี้รอบคันทั้งภายในและภายนอกเรียบร้อยแล้วและแจ้งโปรโมชั่นไปแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าค่ะย้ำเลยนะคะออกรถวันนี้นะคะอิ่มอีกทีปีหน้าเลยนะคะลูกค้าค่ะ โอเคค่ะลูกค้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องรถเมย์ด้วยนะคะลูกค้าค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเมย์และทีมงานไมค์กู๊ดคาร์ด้วยนะคะลูกค้าค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะลูกค้าค่ะเพื่อจะไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องรถเมย์ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ